ตามด้วย น้ำปลาร้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ครูตั๊กจะใส่น้ำปลาร้าสัก หนึ่งช้อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กมีเมนูมาฝากอีกนะคะ หลังจากเลิกงานมาวันนี้ก็เลิกเร็วหน่อยก็เลยได้มาเตรียมอาหารที่จะทำน้ำพริกผัดหมูนะคะ น้ำพริกผัดหมูของครูตั๊กก็จะสามารถเก็บไว้ได้ทานได้นานค่ะ สี่ห้า วันหรือเป็นอาทิตย์ถ้าเราแช่ตู้เย็นนะคะ เป็นอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แต่ครูตั๊กก็จะทำแบบพอทานนะคะ น้ำพริกผัดหมูสับนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากก็จะมีหอมแดงกระเทียมนะคะ ทั้งกระเทียมไทยกระเทียมไอ้จีนนะคะ ครูตั๊กเอาผสมกันที่บ้านมีสองอย่างค่ะ แล้วก็จะมีหมูสับนะคะ หมูสับครูตั๊กซื้อมาครึ่งโล แต่ว่าแบ่งออกเพื่อที่จะเอาไปผัดไอ้ถั่วฝักยาวนิดนึง แล้วก็พริกป่นนะคะ พริกป่นเราคั่วเอง แล้วก็ไอ้ใบมะกรูด พริกแห้ง แดงจินดา น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำปลาร้านิดนึง แล้วก็น้ำตาลทราย นะคะอ่ะก่อนอื่นครูตั๊กก็จะมาคั่ว นี่ค่ะ กระเทียมกับหอมแดงก่อนนะคะ กระเทียมกับหอมแดง หั่นให้มันเล็กลงแล้วก็คั่วนะคะมันจะได้สุกง่ายนะคะ น้ำพริกผัดหมูมันไม่ยากนะคะ ก็ ทำ ตามสูตรของเราเนี่ยค่ะ สูตรง่ายๆ สามารถเก็บไว้ได้ทานได้นานๆนะคะ นึกทาน คุณตั๊กจะทำทานกับอะไรหรือเปล่าคะ ไข่ต้มค่ะ มันก็จะอร่อยนะคะ ผักสดเนี่ยคุณตั๊กแช่เบกกิ้งโซดาไว้นะคะ ทานกับผักสดนะคะ ผักหลายๆอย่างนะคะ นี่ค่ะ ไอ้มะเขือ ไอ้ม่วง แล้วก็มะเขือ เปราะนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ใบ ไอ้นี่ค่ะ ถั่วพูนะคะ แล้วก็ มีไอ้
สตอ
สตออยู่ ได้ค่ะ คั่วนะคะ ให้มันหอมนะคะ เราไปโขลกนะคะ คั่วหอมกับเทียมให้มันหอมเลยนะคะ และพริกป่นนะคะ คุณตั๊กก็ป่นเองมันก็จะหอมเอาลงไปผัดนะ หอมหอมนะคะ พริกความเผ็ดตามความ ชอบของเรานะ เราเราชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วก็ ไอ้ ผงชูรส ผงนัวอะไรใส่ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ว่ากัน ใครชอบใส่ผงนัวก็ใส่ไปตามความพอใจของเรานะคะ คุณตั๊กก็จะตัดด้วยน้ำตาลนะคะ คั่วให้มัน สุกนะคะพอสุก หอมกระเทียมนี่แหละทำให้ น้ำพริกหมูครูตั๊กจะอร่อยนะคะ เอาลงไปผัดนะหอมเลยแหละ ใบมะกรูดทอดแล้วก็พริกแดงจินดาแห้งทอดนะ มันก็จะหอมเลย อยากทานน้ำพริกตอนเย็นมื้อเย็นน่ะ ทานน้ำพริกน่าจะอร่อยกับไข่ต้มนะคะ ครูตั๊กต้มไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทานกับผัดถั่วนะคะ ผัดไข่ใส่ถั่วมาดูสูตรผัดไข่ใส่ถั่วครูตั๊กนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ทานกับน้ำพริกเนี่ยมันจะอร่อยมาก เป็นกับ กับผักที่สามารถทานกับน้ำพริกได้นะคะ อ่าครูตั๊กก็จะพอแล้วนะคะ มันพอได้ที่เลยนะคะ หอมแล้วค่ะ สุก แล้วครูตั๊กก็จะลงไปโขลกนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ก็จะเพิ่มกะปิไปนิดนึงนะคะ เพื่อความให้มันอร่อยนะคะนี่ค่ะใส่แค่นี้พอ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ครูตั๊กว่ามันรสชาติมันเข้มข้นขึ้นนะกะปิ ลืมบอกไปนะคะโขลกกับนี้ค่ะเอาลงไปผัดนะคะ เอาลงไปผัดมันจะหอมอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ ครูตั๊กก็จะทอดไอ้นะคะใบมะกรูดกับพริกแดงจินดาแห้งนะคะ เพื่อที่จะให้มันหอมเวลาใส่นะคะ ตั๊กใช้น้ำมันมะกอกอย่างดีเลยค่ะเนี่ย
น้ำมันอะไร อืม
นะคะ
เพื่อสุขภาพเลยเหรอ
เพื่อสุขภาพค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดทอดนะคะ ทอดกรอบๆนะคะ ค่ะ แต่อย่าได้ชิ้นเล็กๆหน่อย
ใบมะกรูดมันเปียกอะสิ
ล้างใบมะกรูด
ตัวเองกลัวก็เอาใบมะกรูดเปียกๆใส่
อ่า อ่าพอแล้วค่ะ ให้มันกรอบๆนะคะ ใส่น้ำตาลไว้ก่อน กรอบนะคะ อ่าต่อไปก็พริกแห้งแดงจินดา ทอดให้มันกรอบนะคะ ที่เราใส่โรยหน้าน้ำพริกนะคะ อ่าพอแล้วค่ะ
ว่าหอมกว่าน้ำมันทั่วไปไหมคุณว่า
หอมกว่า
ใช้น้ำมันมะกอก
อ่าเสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใช้น้ำมันที่ทอดเนี่ยค่ะผัดลงไปเลยค่ะแต่ก่อนอื่นคุณตั๊กผัดนี่ก่อนนะกระเทียมกับหอมก่อนค่ะ หมูเยอะนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หอมกระเทียมใส่เยอะๆเลยค่ะมันจะหอมนะคะผัดให้หอมเลย อ่าพอผัด กระเทียมกับหอมแดงกับกะปิมันหอมแล้วนะใช่ไหมคะก็เอาหมูลงเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงเลย ผัดให้หมูสุกนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยปรุงนะคะ หอมไหม หอมนะ อ่าหมูครูตั๊กก็สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเนี่ย อ่าครูตั๊กก็จะปรุงค่ะ ปรุงนะคะ ใส่น้ำปลา สองช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาล ทราย ครึ่งช้อน ตามด้วย น้ำปลาร้าใครไม่ใส่ก็ได้นะแต่ครูตั๊กจะใส่น้ำปลาร้าสัก หนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เปรี้ยวมากก็ใส่มากเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะน้ำมะขามเปียกจะชูรสให้ ไอ้น้ำพริกหมูเราอร่อยนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะพริกป่นนะเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยแต่ครูตั๊กก็ใส่เยอะอยู่นะ
หอมฟุ้งเลย
จะขอชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ชิมก่อนนะคะค่อยโรยใบมะกรูด อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ นัวแซ่บ แต่ว่าจะจะใส่น้ำมะขามอีกนิดนึงให้ออกเปรี้ยวนิดนึง สองช้อน เพิ่มความเผ็ดหน่อย ลองชิมสิ โอเคนะ น้ำพริกผัดหมูของครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลองชิมดิอร่อยไหม แต่ว่ามันน่าจะแซ่บแล้วนัวแล้ว นะ เปรี้ยว
อืม ใช้ได้แล้ว
ฮะ ใช้ได้แล้วใช่ไหม เติมอะไรอีกไหม เผ็ดพอแล้วนะ
อืมผัดพอแล้ว
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพริก เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ อร่อย แล้วคุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะ <coughs> นี่นะคะ พริก แห้งแดงจินดาแล้วก็ใบมะกรูดโรยหน้านะคะ นี่ อ่าสำหรับน้ำพริกหมูสับคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะกับผักสดนะคะ ไข่ต้มเลยนะคะสุดยอดเดี๋ยวคุณตั๊กจะจัดจานให้น่าทานนะคะ ค่ะน้ำพริกผัดหมูคุณตั๊กก็ผัดพริกหมูสับก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะทานกับผักสดไข่ต้มนะ อร่อยแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับขึ้นโต๊ะแล้วครับเรากำลังกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็ น้ำพริก
น้ำพริกผัดหมูสับ
น้ำพริกผัดหมูสับของครูตั๊กก็ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย แต่บนโต๊ะเรายังมีคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อนๆ
ผัดไข่ หมูสับผัดไข่หมูสับนะคะใส่ถั่วฝักยาวค่ะ
อืม ครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปิมาแจม
นี่ค่ะ
ของ เชฟทอง ของร้านพี่อ้อม
อร่อยมากค่ะกับไข่ต้มนะครับ
ยูโดกินอะไรน่ะ โดกินอะไร
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัด ใบโหระพาหมูสับ
เคี้ยวโดนพริก <coughs> เคี้ยวโดนพริกเผ็ดเลย <coughs> อ้าววิธีกิน กินกับไข่ต้มเหรอคุณตั๊ก อืม
ไข่ต้ม
ขอไข่ต้ม ไข่ต้มมา เนี่ยเพื่อนๆน้ำพริก สีสัน ขอตักก่อน อืม นี่ ผัดอลังการงาน <coughs> งานสร้างมากครับ นี่ เจอพริกขี้หนูไปเม็ดหนึ่ง น้ำตาไหลเลย คลุกครับเพื่อนๆ คลุกอย่างนี้เลย วิธีการกินน้ำพริกนี่อย่างนี้ที่ถูกต้องนะ ต้องคลุก คลุกข้าว ข้าวหอมมะลิครูตั๊กหุงร้อนๆ แล้วก็มีเคล็ดลับด้วยใช่ไหม อืม
ทุกอย่างมีเคล็ดลับมันจะอร่อยอาหาร
ใช่ อืม
หวานเปรี้ยว อืม
ว่าจะเอา พริกนี่มาเคี้ยวไม่ไหว
กรอบนะ
ใช่กรอบ แต่เมื่อกี้เจอ พริกขี้หนู ในน้ำพริกกะปิไปเม็ดนึง สำลักเลย นี่ครับ นี่เนี่ยมันปรุงแล้ว ได้ตามชอบใช่ไหมคุณ
มันจะออก
ของคุณตั๊ก
เปรี้ยวๆเค็มๆมันหวานเนาะ
อืม ใครชอบหวานมากก็ใส่ หวานเยอะหน่อย ใครชอบหวานน้อยก็ แต่นี่มีหอมกลิ่นปลาร้าด้วย
อืม
อืม
หยอดไปนิดนึง
อืม อืม อืม
ใครที่ไม่ทานปลาร้าก็ใส่แค่น้ำปลา ได้
ขอกินให้มีเนื้อปลาสลิดหน่อยนะ
เดี๋ยวพี่
มีเนื้อปลาสลิด
เดี๋ยวไข่ต้มนะ
อืม
อืม
เห็นไหม
อืม ไข่ต้ม
อืม กินแบบคนโบราณกิน คือต้องเอามาคลุกกับข้าว แล้วก็กินเป็นคำๆ กินกับผักไป แต่เราทำเองขอน้ำพริกเยอะหน่อย เคี้ยวพริกแห้งไม่ได้เอาใบมะกรูดทอดกรอบมาแทน
ทานข้าวมีน้ำพริกกระทานได้เป็นจานๆเลย
นี่ฮะ อืม หมดข้าวเป็นหม้อๆอ่ะ คลุกแบบนี้เลยครับ
มันอร่อย
เพื่อนๆ มีปลาสลิดด้วยนะนี่
ถั่วฝักยาว
ในจานผมมีข้าว มีไข่ มีปลาสลิด มีน้ำพริกหมู อืม หอมฟุ้งขึ้นมาเลย
ไม่กินเหรอ
นี่ครับ
มัน ขูด
อืม
กอ
อืม
ลู
อืม ผักตาม กินแบบเมี่ยงเลย นะฮะ
ตัว
อืม
เสียงตัวครับ
เจอเนื้อปลาสลิดที่แกะเมื่อกี้ด้วย กรอบหอมเลย อืม อืม อย่างนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มะเขือ
มะเขือลาย
ไม่รู้มะเขืออะไรแต่ชอบกิน
อย่างเงี้ยมะเขือม่วง
มะเขือม่วง
เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครูตั๊กก็ทำง่ายๆ
อ่า
มีเครื่องปรุงไม่ไม่มากอะไร แถมอร่อยด้วย ได้กินผัก
จะทานผักแล้วก็ทานอาหารที่เราทำคือเป็นรสชาติของเรานะคะจะทำรสชาติไหนก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่การทำอาหารไม่มีการตายตัวนะคะสามารถพลิกแพลงได้ตลอดนะคะอาหารของเราเราชอบรสชาติไหนก็ทำรสชาติของเรานะคะค่ะ
ไปเที่ยวออกเดินทาง
ก็เก็บไป
ใส่กล่องได้
ได้
ไปหาซื้อผักเอาข้างหน้า
สำหรับน้ำพริกผัดหมูสับของคุณตั๊กนะคะก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะมันง่ายนะคะมีหมูครึ่งโลก็สามารถทำได้แล้วนะคะกับพริกป่นนะคะพริกป่นเราป่นไว้นะคะเราลงไปผัดใส่กระเทียมใส่หอมแดงอืมอร่อยค่ะค่ะคุณตั๊กยังไงคุณตั๊กก็ฝากเพื่อนๆฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็คุณตั๊กก็เปิดเทอมแล้วถ้ามีเมนูที่มันง่ายๆก็สามารถทำให้ดูได้นะคะ
เมนูครูตั๊กจะไม่ยากครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดตาม
เมนูครูตั๊กก็สบายๆนะคะเอาตามสไตล์ของครูตั๊กนี่แหละค่ะค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆนะคะอ่าสวัสดีครับพี่โดโด้เฮ้พี่โด
สวัสดีครับ ไปแล้ว
ฝากแล้วพอละ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อืม อร่อย แมวข้าวละ จะกินน้ำพริกกับผักเปล่าๆกับไข่